คือกี่เดือน
คือเดือนบอได้โกก สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเทล แม่ค้าเทลนะครับ เทลลี่คู่เทลนะครูเทลครูเทลสอนคณิตศาสตร์
อืม
แต่ว่าในช่วง โควิดนางก็หาอาชีพเสริมนะครับ
โควิด
จากไปยังก็จะโกกกับห้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่พี่น้อง แล้วก็หาอาชีพเสริมนะครับ โดยมีผู้ช่วย เชฟ
ต้มปลาอัน
เธอเห็นยังนี่เธอเห็นยังเทล
ตอนธรรมดามันจะหอมหอม
บ่ เฮ้อเอาเตานั่นย่างเลยบ่
แมนเตาถ่าน
เตาถ่านเลยบ่
ใช่ค่ะ
มันสิได้หอม ธรรมชาติ
บ่แม่นอยู่บ่เทลโอ้แม่นอยู่ฟรีฟาง
เอาไปบ่ได้หนึ่งเขา
อัน ฟางกับมิดาอันแบบถาคอมเมนต์ได้พี่น้อง นั่งถาคอมเมนต์เอื่อยเพิ่นเด้ เพราะว่ามันก็รถบ่หวนก็เฮ็ดให้หัวพี่น้องนั่น <laughs> ดู
แมนอยู่
มันขยัน
อืม สร้างมาก
นี่ นี่ วับ วับ เอฟใส่มืองั้น แอบมันสีเขียวก็มีเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สีเขียวเนี่ยมันเป็นอะไรใบเตยเขียวหยกเขียวหยก
เกี๊ยวหยก ค่ะ
เยอะอยู่
โอ้เขียวใบเตยที่คอยกับพี่น้องโอ้ นี่ นางก็จะตักมานะฮะ อันที่ไม่ใส่ถุงมือนี้เราล้างมือมาแล้วนะพี่น้อง
ล้างแล้วค่ะ
นะฮะเราล้างมือมาแล
ถุงมือมีใส่ค่ะแต่ไม่ได้ใส่
้ ว ต้ม10 นาทีนี่แป๊บเดียวหมดนะพี่น้อง เพราะว่าคุณน้ำเต้าก็กินไปอีก10ก้อนทำจะสุกทันเนี่ย นี่ ทานนี่บ่ได้หลายได้อพี่น้อง200-300นั่นก็ขยัน นี่ก็ห่อแบบนั่น ปึ๊บ พักป๊อบใส่ว่านี่จืบมือขยุมขยุมขยุม จืบ นั่งกับเฮียนออนไลน์สอนออนไลน์ไปนำได้อพี่น้อง นั่งอันนี้ไปก็ได้ เก่งกาจสามารถได้พี่น้องร้านข่อยเนี่ย อันโสดได้อพี่น้องโสด
inbox มาได้
อันนี้ไส้อะไรเนี่ย
อืมไส้ ใส่ยังเหรอพี่ฟัง
หมูแครอท
หมูนะครับแคบหมูนะฮะโอ
ใช่ค่ะหมูสลาย
้ เที่ยวกับเจสอัน เที่ยวอ่ะเที่ยว
ใช่ค่ะขนมจีบ
เที่ยว ขนมจีบแล้วพี่น้องเนี่ย ว่าขายยังไงขายยังไงเนี่ย
อันนี้ชิ้นละ2 บาทค่ะ
ชิ้นนี้2 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไส้เนี่ยไปเรียนสูตรมาใช่ไหมหรือว่าสูตร
เออ
เทลคิดเอง
สูตรจากนิดาคิดเองเลยค่ะ
ฮีโร่
มันมีอะไรบ้าง
<laughs>
มีหมูมีสาหร่าย
วุ้นเส้นแครอท
วุ้นเส้นแครอทค่ะ
หอม
แล้วก็ใส่แป้งมันค่ะ
ใส่แป้งมันเข้าไปเนาะ
ใช่ค่ะให้มันจับตัว
เอาเสื้อห่อจังไหนมันจังแตก ใส่น้ำมันบ่
ใช่ค่ะ
อย่างนี้พี่น้องเด้อร้านข่อย แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อข่อยเฮ็ดที่ปิดซื่อๆเด้อพี่น้องอันนี้โควิด ขออนุญาตเที่ยวไม่ทายพี่น้อง นี่แล้วก็มาดูคุณเทียว ละเมียดละไมนะครับในการอันนั้นก้อนละ2 บาทนะพี่น้องนี่ ก้อน2 บาทนะฮะ สั่งซื้อยังไงเอาไปขายยังไง
อ๋อขายที่หน้าบ้าน
อ๋อ
ใกล้ๆกับ ประชารัฐหมู่1ค่ะ
โอ้ประชารัฐหมู่หนึ่งเนี่ยพี่น้องมันก็ไปขายได้ร้านข่อยนะ ช่วงไงโควิดจังซี่ล่ะพี่น้องถ้ามาหากิน ร้านข่อยนี่บ่แม่นธรรมดา ผู้บ่าวผู้พ้าวผู้ใดสนใจเนี่ยครูได้พี่น้องนี่ครูคณิตศาสตร์นะฮะเนี่ย เทอรี่นี่ครูคณิตศาสตร์นะฮะ ช่วงกักช่วงปิดเทอมปิดโควิดเขาไม่เปิดมหาลัยนี่นางก็มาทำ ก้อนข้าวลอกแค่แรกนี่ขายนะ <laughs> ก้อนละบาท2 บาทเนาะ
อืม
พูดนะ นี่ ต่อไปก็จะเป็นหนึ่งเนาะเที่ยวเนาะ
ใช่ค่ะ
เรื่องอย่างลุงเทพครับมาได้แม่กินข้าวกินข้าวกินข้าวอยู่ ขอถ่ายคลิปอยู่ก็ได้ ก้อนละ2 บาทเด้อพี่น้อง ร้านสาวขายอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะแต่ติดทางเพจนี่ก็มันก็สิโอ้ยแม่นบ่เนาะเฮาต้องไป ต้องส่งเนาะ นะฮะน้องเทลมี Facebook ไหม
มีค่ะ
เผื่อเพื่อนๆสนใจชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อสุธาทิพย์เลยค่ะ
สุธาทิพย์ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยเลยค่ะ
ภาษาไทยสุธาทิพย์สั่งเลยเนี่ยคุณก็จะได้ก้อนข้าวลอกแค่แรกก้อนละ2 บาทไปกินนะ <laughs> เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวพี่น้องเกี่ยว นี่อันนี้ก็ขายอยู่บ่เนี่ย
อ๋ออันนี้ของคุณได้ฟังของไอ้แป้งเลยเนาะ
ห้อยแป้งห้อยแป้ง
เมนค่ะ
นี่เพิ่นก็สิเอาน้ำลูบเด้อพี่น้องลูบ ลูบแป้งสี ให้มันแสบต้องยิ้มนำเด้เที่ยวมันก็บ่ยิ้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เฮ็ดจังซี่ ตักจังซี่ใส่ ตักจังซี่ห่อบาดนี้เฮ็ดมือยุ่ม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  เข้า ยุ่ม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 เข้าก็วางไว้ นี่ เที่ยงกับไปหนึ่งแล้วพี่น้องใช้เวลา1จักชั่วโมง
10 นาทีค่ะ
10 นาทีก็ได้ขายแล้ว ไส้ทั้งหมดนี้ได้กี่ก้อนเนี่ยเธอ
อันนี้เหรอคะน่าจะได้ประมาณ จะก่อนฟัง
หลายอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เต็มถาดเนี่ยนะพี่น้อง
ไม่ต่ำกว่า100ก้อนนะคะ
100 ก้อน ก็200-300พี่น้องหาทุนเนาะ อ่ะถ่ายคลิปวันๆไหนเบิ่งพร้อมกับกวนจะเดี๋ยวหามันนี่ยังกรีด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 อยู่บน
เอา
นั่นแหละพ่อเฒ่านะพี่น้องพ่อเฒ่านะ นี่ร้านคอยเนี่ย อ้าวอาชีพเสริมช่วงปิดเทอมนะฮะ ให้เพื่อนได้ชมนะฮะช่วงปิดภาคเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ
ช่วงปิดโควิดเนาะเทลเนาะ นี่เราก็มาทำอันนี้ขายนะฮะ ฝากไว้ด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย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 
เอาบ๊ายบายฟัง
พอกันความจวดนา กิวิตาหัวนะคู่กันนิสาได้พี่น้อง วันมีผู้เบาดอก
ค่ะ
ว่าท่านมีหน่อย